สวัสดีครับพบกับผมช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งก็จะมาอัปเดตงานนะครับ ก็ ใกล้แล้วนะครับ เหล็กตัวนี้ไม่พอนะครับนี่ ก็เลยใช้ตัวนี้แทน ก็เหลือแต่ปูพื้นแล้วก็ ทำค้ำเพิ่มนะครับ นี่ ก็จะค้ำเพิ่ม ยันมานี่แล้วก็ขึ้นไปนี่ครับ พวกนี้ก็เอาเท่านี้พอนะครับ แล้วก็เหลือแต่ทำแล้วก็ทำหัว มาต่อกันนะครับก็จะทำการเชื่อมพื้นนะครับ ดามล่างแล้ว นี่นะครับ
เฮ้ยเจ้าเห็นอันนั้นบ่ เจ้าเห็นไก่ตีเขาเฮกันบ่ลูกเห็นเปี้ยงไปหอดแม่คนหุ่มเจ้าวะ
ส่งก็
หุ่มรถแม่ทั้งหุ่มเปี้ยงแม่
<laughs> เนี่ย
ตักดีว่ะ
บ่สั่งแซวๆติล่ะ
บ่สั่งแต่ว่าผมไปเบิ่งรถใจแท้ว่ะ
นี่นะครับ
น้องเคยไอ้นั่นอยู่อ่ะมันว่ามันบ่เบิ่งเกียร์ไว้ลุงไปกึ่งหัวเกียร์ใหม่เด้อนี่ว่ามันว่า
ก็เหลือแต่ทำชุดหัวแล้วก็
ไปเด้อมันเกียร์เพิ่มเนาะ
ทาสีก็เสร็จแล้วนะครับ
ไปถอดมาเติมมันเกียร์เพิ่มมันว่า ลุง
ก็น่าจะพรุ่งนี้ละมั้ง
ไปกึ่งเกียร์เด้อว่าซั่น
เดี๋ยวพามาดู
ว่ามึงหนีว่าซั่น
การค้ำนะครับ เชื่อมกับ เพลาเลยนะครับ มานะครับก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ซื้อมาใหม่ เหล็กแบนขนาดสองนิ้ว ก็จะมีลมหน่อยนะครับ ก็จะทำการขึ้นโครง นี่นะครับ ก็เหลือชุดหัวอย่างเดียวนะครับ ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าไม่ได้เพิ่มเติมอะไร อันนี้ก็ดามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ข้าวเดียวอันไข่สีชมพูเต็มมาเน่า
ก็ช่วงนี้ก็ยุ่งเกี่ยวข้าวอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยมีเวลามา ถ่ายให้ดู ก็แวะมาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปต่อ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ได้ดูอีกนะครับ มาครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วนะครับ ใกล้แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับตัวนี้ หัวเสา ก็เหลือแต่ทำฝาท้ายนะครับ ทำฝาท้ายแล้วก็เสร็จแล้วก็ทำสี พร้อมใช้งานนะครับ
ใส่ตัวราง ใส่ตัวใดก็ได้
โอ้ผู้ใดมาเปิดเพลงอีกเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาต่อกันนะครับ ก็ทำการ
ขาดทุนเลยกำไรเนาะ
ทาสีแล้วนะครับ แล้วก็ติดห่วง
ใส่ว่าหลายกันเหรอ
อืมแม่น
นี่นะครับ
มีอยู่แต่มาท่านได้คัดไว้
ข้าวหนังก็ผ้าไก่
แล้วก็ทำบันได
ไม่ว่า
บันไดท้าย
โอ้ยมันอยู่ในมันทับกัน
เอา ไม่น่าไปใส่สัตว์ไปคาดให้ก็ได้หรอกว่า
มานึ่งเทิงเถิด
นี่นะครับ
ว่าเอาดอกตัวไหนว่าเอาก็ว่าเอาดอกคันว่าดีล่ะเจ้าไปเที่ยวเที่ยวไปรอด เอาแม่นตัว ไม่ได้เฝ้าเลย
ทำห่วงไว้
บ่มันอยู่ในเกินนะ
ไว้มัดนะครับ
อยู่เรื่องไอ้ใจเราก็อยู่
บ่
เออตัวนี้มันมันคือเงา
ไป
เงาบ่
จับของทั้งนี้ยังเตะ เต็มมานึ่งเทิงเถิด
เงาบ่ ตัดว่าเสมอกัน
เงาอยู่
นี่มันเงา
บุเป็นหยังดอกหวานใส่มาซื่อๆเสือเลย
เออ ที่ช่วงล่างมันน่ะ
ชุดหัวก็เสร็จแล้วนะครับ
โอ้ยแนวเฮ็ดใหม่ๆแต่กี้อะไรดีดีแบบเงินมันห้องหมุนแหม ตอนไอ้ผมไปขายไอ้ไอ้ที่เขาดำรถสิบล้อนะ
อืม
เอาไปเอาไปขายเสร็จเลยเขาก็ซื้อกันสองพันกว่าบาทเดี๋ยวนี้เต็มตาเลย
เออ
ซื้ออยู่กับร้าน
ก็เหลือแต่ทำสี
เออ
ยกท้ายก็เสร็จแล้วนะครับ
สองพันกว่าบาท
ว่าผู้คนขายเพิ่นก็บอกอยู่นะคนขายรถเนาะ
เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นอีกคลิปหนึ่งก็แล้วกันนะ
บอกเพิ่นว่าตัวนี้
พวกนี้ก็
ใจเย็นเจ้าเจ้าจะขายตัวนี้ราคามันกำลังบอก
ทาหมดเลยนะครับ
อันนี้แม่นี่หลีเลยว่ะ
มาต่อกันนะครับ ก็ ขึ้นหางแล้วข้างหนึ่ง
ใบกับว่าข้อใบกับ ตัวนี้มันต้องเฮ็ดแนวล็อกไว้ ไปไว้
ได้แล้วครับข้างหนึ่ง เราก็ยกขึ้นอย่างนี้แอด นี่นะครับ เออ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  เพื่อ
ปาดปาดเลยเจ้าตัดออกมา
มาต่อกันนะครับก็ทำการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เจ้าว่าปาดเลี้ยวบอกเจ้าต้องพักไม่เลย
ก็เหลือ
จะได้เร็วเลยเจ้า
แต่เดินสายไฟอย่างเดียวนะครับ
โอ้ยลอยรถเสียออก โอ้ยกูซ้ำบัก กูจะบายหำมันบ่อ้วนต่อบักนาวว่ะ
อันนี้
กูอยากกูว่า
ก็ทำ
หำบักนาวกับบักอู
สลักตัวนี้ด้วยนะครับ ล็อกหางด้วยอีก
เบิ่งลุงจะออก ลุงจะรถออกบักอูมาแล้ว
หาสองข้างเอาออก
รถบักนาวมาแล้ว
เดี๋ยวเอามาแล้วรถเขาหยอกแล้ว
ออกเด้อเด้อ
เอาออกเด้อเด็กน้อยอ่ะ
ออกไปว่า
ก็จะเอากลับบ้านก่อนนะครับ ลากกลับบ้าน ก็มีแต่สีกับเดินไฟอย่างเดียวนะครับ ก็ใช้งานได้เลย ไปครับ เดี๋ยว ตัวหัวลากมาลากก่อนนะครับ
โก้แล้วเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาครับหัวลากก็มาแล้ว
นี่เป็นพอดึงไว้
เรียบร้อยทุกอย่าง
ยับยับยับ
ได้มา
เบาเบาเบา
โอ้ สองเปกเลย
เราเอง
เอาลูกนี้
รถขับคือแห้งเอารถแต่เดียวนี้
อีกนิดน้อยครับอีกนิดน้อย นิดน้อยครับนิดน้อยเบาๆเบาๆจ้า เบาๆครับ
อ่าอ่า
หมุนขึ้นหมุนขึ้น พอครับพอ อันนี้นี่นี่ครับนี่นี่อย่าไปเสียอยู่ตรงหน้าไม่มีคนช่วย ถอยหน่อยนะเออโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนขึ้นเลย
ไป ไป
ได้ละ อีกแค่เขาอีกแค่เขาคอยไปบ้านก่อน เออเดี๋ยวเราต้องไปไปบ้านพ่อตายคลิปเลย
อาไก่มาหกมันไปหลัง
เฮ้ย
เรียบร้อยนะครับก็จะทำการกลับบ้าน
เอาไปไว้พูด เดี๋ยวเห็นต้องเขาคอยไป เลยมันก็หมุนหน่อยๆแต่ได้
โอ้ยนั่นน่ะ เฮ็ดตัวล็อกกัน
อันไหน
เต็มหรอก
ตัวล็อกเข้าไปเลย
มันก็ได้นั่นดี
โอ้ได้แล้วนั่นมัดมัดเพิ่มไหมวะ
แหมมันมีล็อกของมันอยู่
เอาละเขียนเขาลุงใต้ติ๊กต็อกไปเลย
ก็มี หางพ่วงอีกนะครับนี่ ต่ออีกเพื่อ ลากสามนะครับ
แต่ว่าเราจะพี่หลอกมันไม่พูดนะ ใช่ มันอยากแก้ว่ะ แต่พี่หลอกมันใช่ดิพอดี
เดี๋ยวกับบ้านแท้ๆแหละเดี๋ยวหาไอ้ แล้วนับเลย
ก็
ผมบอกแต่โจ้จอบเสื้อเผา
ไปแม่
ถ้าว่า ถ้าว่ากัน ไปใส่ข้างนี้
กับ เจ้าแย่ไข่มดแดงนะครับ ก็จะทำการเดินทางออกกลับเข้าอู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมก็จะเดินทางกลับบ้านก็ ฝากติดตามช่อง TOEY FAST ริมคลองเรสซิ่งด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ